สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกับผมอีกเช่นเคยกับผม Mr.Thanawin ครับผม สวัสดี พี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผม มื้อนี้ก็ เมนูเด็ดพี่น้องเมนูเด็ดมื้อนี้ ผมสิมาเฮ็ดเอ่อ ห่อหมกกระต่ายหัวปลีพี่น้องเมื่อวานไปเที่ยวคาฟูมาได้กระต่ายมาตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับผมกระต่ายพี่น้องบ่เป็นแมวแล้วพี่น้องนี่ครับผม กระต่ายตัวประมาณ โลกว่าเลยพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องแลบปิ้นพี่น้อง กล้องหนามันซับขางมั้งพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวผมแกะออกจากถุงให้เบิ้งนะครับผม กระสิมกใส่หัวปลีครับผม หัวปลี เครื่องปรุงกระสิมีข่าตะไคร้เนี่ยครับผมอาหารไทยข่าตะไคร้ หอมกระเทียมพริกแห้งครับผม พริกแห้งใส่เป็นกำเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิซอยตะไคร้บางๆครับผมซอยตะไคร้บางๆกับข่าข่าจักนิดนึงครับผมซอยบางๆมาตำใส่เอ่อหอมกระเทียมใส่เกลือนะครับผม ใส่แค่นี้พอครับผม แล้วก็มีน้ำปลาร้าชูรสแค่นี้แหละครับผมแล้วก็ใส่เอ่อต้นหอมผักชีลาวพร้อมครับผม ส่วนหัวปลีนี่สิเอ่อฝานละเอียดละเอียดแช่น้ำเกลือไว้แล้วมาโขลกอีก เทียนึงครับผมมันจะได้ละเอียดละเอียดครับผมแต่ว่ากระต่ายนี่ผมสับเป็นตอนโคโลเคเลครับผมบริสับมุนคืนห่อหมกไก่นะครับ ติดตามด้วยครับผม ติดตามเบิ่ง หน้าตามันจะออกมาเอ่อ แบบจังไดเป็นตะกินบ่พี่น้อง กินอาหารป่ามื้อนี้พี่น้องอาหารป่า กินข้าวแซ่บๆกันนะครับผมมื้อนี้ พริก หอมกระเทียมตะตะไคร้ ใส่สามสามหัวครับผมตะไคร้ แพงครับผมตะไคร้ <laughs> หายากครับผมหัวปลีครับผมเป็นหัวปลีมาจากอินเดียครับผมหัวปลีสองหัว กระต่ายครับผมนี่เบิ้ง อ่ะเดี๋ยวค่อยแกะจากถุงเบิ้งครับผมนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่กระต่ายนี่ นี่ครับผมตะปินนี่ครับผม ตัวนี้ก็เบิ้งราคามันนี่เห็นบ่พี่น้องมองตัวตัวสีแดงนี่นี่ เอ่อหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสองเหรียญกับประมาณพันหนึ่งครับผมตัวนี้ ครับผมบ่เป็นหยังครับผมอาหารป่าหากินยาก โชคดีแล้วที่มันมีขายครับผมนี่ตัวบนโลกวัวผมพี่น้อง เดี๋ยวแกเบิ้งตัวกระต่ายครับผม ติดตามนะครับกระต่ายนี่เอ่อส่วนมากพวกฝรั่งพวกอาหรับเขาจะซื้อมาอบ แบบนี้ครับผมนี่ เขาซื้อมาอบกินครับผมเขามีเครื่องอบแต่ว่าหมู่เฮาคนไทยนี่ ที่พักเอ่อแคมป์ก่อสร้างมันไม่มีหม่องอบครับผมบ่มีตู้อบบ่มีตู้ย่าง ก็จะทำการห่อหมกเอาครับผม เอาละครับ โอ้ โอ้ ตาย ช่วงขามันพี่น้องคนน่ะ โอ้ตัวบักใหญ่เลย โอ้ คนน่ะพี่น้อง หมกหมดออกพี่น้องไว้ลาบรุ่นพี่น้องไว้ลาบรุ่น โอ้พี่น้อง โตเคืองพี่น้องโอ้ยสะพอนแพงละ อันนี้ส่วนหัวมันหายขามันหายครับผมนี่ นี่ครับผมเห็นบ่ พี่น้องมันตัดหางถิ่ม นี่ครับผม ตัดหางถิ่มพี่น้องเห็นบ่ น้อง เอาละครับผมเดี๋ยวมาตำ นี่ครับผม ข่าตะไคร้ หอมกระเทียม เดี๋ยวนำตะไคร้กับเอ่อข่าลงไปตำก่อน นะครับ ใส่เกลือน้ำเลือพี่น้อง มันจะได้แหลกๆครับผมใส่เกลือน้ำ ข่ากับตะไคร้ลงไปตำก่อนนะครับผม ประมาณนี้ครับผม หอมกระเทียม ครับ หอมกระเทียมใส่ตำไม่ต้องแหลกปานใดก็ได้พี่น้อง ปกติบางคนเขามักใส่เอ่อแป้งข้าวเบียร์ แล้วก็ใส่กะทิ อันนี้หมกแบบบานๆป้าๆนะครับผมบ่ใส่กับบ่ใส่แป้งข้าวเบียร์บ่ใส่กะทิครับผมหมกเฉพาะใส่ เอ่อหมกเฉพาะหัวปีครับผมส่วนผักก็มีแค่เอ่อต้นหอมผักชี ถ้า ผู้ใดมีผักอีตูก็ใส่ผักอีตูน้ำของหมูน้ำลายแตกว่าไปบ่ทันแล้วอยู่ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยอยู่ทางแดนพี่น้องได้กินอาหารปลานี่ก็ดีใจพี่น้อง กล่องมันชัดแน่บ่ชัดแน่ฮะเอ้ยตามมาพี่น้องมา กินของกันเด้อพี่น้องวันนี้แซ่บๆกันครับผมกับผม Mr.Thanawin ครับผม โขกต่อพี่น้องนี่ รับรองเด็ดมากเสียบดากเนาะคนหนัง อืม นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหั่นหัวปลีแช่น้ำเกลือครับผม มาครับผม หั่นหัวปลีครับผมหั่นหัวปลีแช่น้ำเกลือครับผม เดี๋ยวก็ตายค่อยสับทีหลังนะครับ นี่ครับผมน้ำเกลือเป็นน้ำเกลือนะครับผม นี่โอเคพริกแกง ตำเสร็จแล้ว ครับ เดี๋ยวหั่นหัวปลีก่อนพี่น้อง โอเค นะครับผมแช่น้ำเกลือไว้ครับผม เอาละครับผม ปลีกล้วยกับซับเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องปลีกล้วยแช่น้ำเกลือไว้อยู่ เอ่อมาซับเนื้อกระต่าย แต่ว่าขอตัวใหญ่ครับผม นี่ผม ขอตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กเอาไว้อ่อมนะครับผม พี่น้องมา นี่ อู้เนื้อลายเป็นจะซื้อมาลาบอยู่พี่น้อง ก็เป็นตอนนี้ไงคลูคลีเลย ครับ เนื้อขาใช่ไหมเนื้อขาใช่ไหม เนื้อขาลายใช่ไหม นี่ อุ้ยหกเสียดาย กระต่ายก็มีเนื้อสันพี่น้อง <laughs> กระต่ายมีหอดเนื้อสันพี่น้อง เอ้า มีหมดทุกอย่างเนาะ ไม่ว่ากระต่ายหมู ไก่ต้องมีเนื้อสัน กระต่ายตัวใหญ่ สุดยอด เอาละครับมาทำการปรุงครับผม สวยแล้วพี่น้องมา พริกแกงที่เขาโขกอยู่พี่น้อง ในตัวพริกแกงนี่มันสิมีเกลืออยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราบ่ต้องใส่เกลือเพิ่มครับชูรสครับผม ครับผม น้ำปลาร้าครับผม ใส่กะปิแทนก็ได้แต่ว่า สุรินทร์อีสานใต้บ้านผมเขาใส่สับปลาทูเค็มใส่กับเครื่องแกงโขกร่วมกันครับผมสับปลาทูหอมใส่ครับผม แต่ว่าอยู่ต่างแดนนี่มัน เอ่อ ผมมีปลาทูหอมแบบนั้นน้ำปลาร้าครับผมประมาณนี้ครับผม น้ำลายแตกแล้ววันนี้ <laughs> ท่านเห็นยังเลย น้ำปลาครับผม รอจำนวนหลายพี่น้องใส่น้ำปลาอันนี้เป็นไอหัวน้ำปลานะครับผมเอ่อ เป็น oyster นะครับผมหัวน้ำปลามันเข้ม เข้มแต่ว่าแซ่บอยู่พี่น้อง หัวปลีที่เราสับไปแล้วใส่ลงไปครับผม สามารถเอามือแตะซิมได้นะครับว่ามันขาดเอ่อ บกพร่องเข้ม บกพร่องนัวเราก็เติมน้ำเกลือน้ำปลาเอา นะครับ เอาละครับแต่ซิมมึงครับผมว่ารสชาติพอใจเฮายัง แตะเบิ่งเอา เข้มได้แล้วนัวได้แล้ว โอเคพอใจแล้วครับผม ต้นหอมบักซีลาวครับผมผู้ใดมีผักอีตู้ใส่ผักอีตู้ครับผม โอ้กระต่ายเครื่องโต <laughs> ห่อหมกได้เป็น สวดโจโก้เลยครับผม ยองต่อวันนี้ครับผมยองต่อเลยครับผมนี่ครับผม ยองต่อเลย โอ้ย เห็ดไหนหนึ่งสิพ่อหนึ่งเนาะ เห็ดไหนซึ่งสิพ่อหนึ่งเนาะบัดนี้ <laughs> บอกผิดแน่ถือแน่ก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อยากเห็นชีวิตแบบ ต่างแดนแบบบ้านๆอาหารปลาในต่างแดนครับผม ก็เลยถ่ายทอดคลิปนี้ออกมา
บางทีไม่ใช่หัวหยวกอะเขาเรียกว่า นี่แหละ
บ้านข่อยใส่
เขาเรียกใช่ไหม
บ่ใส่แต่ว่าแม่เฒ่าข่อยใส่ เมียข่อยใส่ห่อหมกหนูห่อหมกจนฟ้อน
ถ้าแม่นใน ลูกหยวกเลยใช่ลูกหยวก
หยวกก็ใส่
เออใช่หัวหยวก
อืม หัวปีเมียข่อยแม่เฒ่าข่อยก็ใส่
บางทีมันแข็งดีเลย
บางบางเจ้าใส่ไอ้ฮอตไข่พร้อม นี่พี่น้องนวดให้มันเข้ากันพี่น้อง บ่แต่มันสิมีห่อเข้ม ห่อจาง ห่อถือเกลือมันบ่เข้ากันพี่น้องเฮ็ดใจเย็นครับผม นี่พี่น้องเห็นบ่ แต่ซิมได้ครับผมมันอย่าไปรังเกียจกับข้าวอาหารที่เฮาทำกินครับผม นี่ อันนี้รสชาติพอ ได้ใจผมแล้วครับผมพอใจแล้วโอเคผมเดี๋ยวมาทำกันห่อแล้วไปหนึ่งครับผม น้อยนี่พี่น้องโอ้ยเฮียบันเห็ดงามผมเห็ดบ่งามครับผม ห่อกระดาษฟอยล์สุกไว้ครับผมนี่ ห่อกระดาษฟอยล์สุกไว้ ห่อน้อยแต่หักหักครับผม
ตองก็มีขาย
กินมาแรงพร้อมพี่น้องห้องคางพร้อมพี่น้องแบ่งกันกิน ของแซ่บแบ่งกินครับผมนี่ ลูกโดดใส่บ่เฮีย
ครับ
ขาดแต่ไฟอีตู้พี่น้องบ่มีไฟอีตู้เนาะ สูตรนี่บ่ใส่แป้งข้าวเบียร์ บ่ใส่แป้งข้าวเบียร์บ่ใส่หยังหมกแบบลาวๆอาหารโบราณโบราณบ้านเฮาครับผมเอาเข้ามาเอา นี่เบิ่งเฮียบันห่อครับผม ห่อกระดาษฟอยล์โอ้แต่หักพี่น้อง <laughs> บ่ต้องห่อใหญ่ห่อน้อยๆพอดีพอดีพี่น้อง ลูกโดดใส่ในน้ำใส่พริกเขียวนะครับบักบักหลอบักหลอครับผม
แล้วหมดบอล
อุ้ยคนน่ะเสียนครับผมเฮ็ดบ่เป็นคือเล่า เอ๊ะตะไคร้ข่อยซื้อไว้จะไปใส่ตะไคร้ไปหนีบของ เอามีทางนอนเลยบ่เฮียมันจะบ่หล่นซึ่งเนาะ
อืม
โอ้ยพี่นะพี่น้องพุ่นน่ะ
ประมาณนี้
หนึ่งสองสามสี่ห่อแล้วพี่น้อง
รูปบทที่ว่าเที่ยว
ซึ่งเดียวใส่บ่หมดดอกพี่น้อง
หนักจังเลย
อืม
ว่าใช่หนักนะ
เบิ่งพี่น้อง
เจ้าพ่อเจ้าข้าวคนนึงไงไงอย่างนั้น
<laughs> ผมเฮ็ดกระดาษฟอยล์เฮ็ดได้ไหมแตกนั่นหัว
ว่าสั้นเดียว พ่อหลายสั้น
ข่อยเฮ็ด ข่อยเฮ็ดใจร้อนเฮียข่อยใจเย็นคือเจ้าบ่ได้
ก็ตองกล้วย
อันนี้สั่นเดียวพอเนาะเฮียเนาะ
เอาคนเดียว
อืมแต่ว่าค่อยๆ
ตองกล้วยงามกว่านี้มาล่ะ
ถนอมมัน อืม
ตองกล้วยบ้านเขา
อืมโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ
ตัดปลายมันออกแป๊บ
ตัดไปออกพี่น้องมันสิล้นซึ่ง เพราะมันแข็งนั่นน่ะพี่น้อง ใส่ซึ่งนี่พี่น้องโอเคครับผมพอกันตอนหนึ่งครับผม หาพี่น้องมาเบิ่งโฉมน้ำครับผม ชุบอืม นี่ ครับผมเดี๋ยวแกสิ้นครับผมเดี๋ยวแกสิ้นกันเฮียบันเพิ่นอัน ห่อไป เฮ็ดงานสองห่อแล้วครับผมเฮ็ดมื้อเช้าแต่ว่ากินแรงครับผม เฮียบันเพิ่นก็ สองห่อแล้วครับผมห่อไปแล้วก็เพื่อหมู่กากลางเว้นเลิกงานมากก็กินกินพร้อมครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ว่าไปกินใน ห้องครัวแขกหลายพี่น้องกินในห้องเลยครับผม อาหารเย็นก่อนทำงานอู้ข้าวเหนียวแฉะติดมือเลยพี่น้องมัน นี่ครับผมห่อหมกกระต่ายครับผมนี่ ข้าวเหนียวติดมือพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องชิมมึงครับผม อื ม มันจะเข่าแฉะพวก เขาติดมือเขาเย็นพี่น้อง เขาเย็น เนี่ยบันเป็นห่อเพชรงานแล้วพี่น้องห่อไปสองห่อ เดี๋ยวผมก็สิห่อไปสองห่อกันหมู่เรือก็เอาไว้หมู่เออผู้บ่าวหนองบัวเลิกงานมา จะได้กินกับผม พี่น้อง อืม มันไม่กุยอ่ะครับ เดือดเนาะ อืมน้องไปเปื่อยนุ่มเลยพี่น้อง อืม อืม มันไม่โต๊ะตั้งพี่น้องมือจับกิน อืมผลน้ำมันออกน้ำมันมัน เปื่อยดีขนาดพี่น้อง อืม เนื้อกระต่ายละลายไปกับปีกล้วยนะจากอันไหนเนื้อกระต่ายจากปีกล้วย อืม พอดีเด้ บ่เข้มบ่จางพี่น้องพอดี สุดยอด สุดยอดมาก เขาก็ติดมือ มันเป็นข้าวเย็นเราไปอุ่นไหม ไม่ได้แฉะพี่น้อง เนื้อนุ่ม เนียนดีขนาดคุณนะ วิ เขากับปั้นค่อยได้พี่น้อง ผู้บ่าวหนองบัวติดใจซะแล้วมั้ง อาหารแรง ก่อนออกจากมัน เด็ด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  ละมุนละไมดีขนาด ก่อนนี้ว่าติดมือทาง อืม คำสุดท้ายพี่น้อง คำสุดท้ายครับผม อืม อืมแต่ อืม สุดยอดเด็ด เนาะ เสียดายน้ำมันต่ำมัน เดี๋ยวมึงเหลือห่อกับข้าวเจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวบอกเด็ดมือ